สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับเบียร์อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เบียร์ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเรื่องกล้วยๆ นั่นก็คือเจ้ากล้วยทับราดน้ำกะทินั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาดูวิธีทำน้ำราดกล้วยทับกันก่อนนะคะ มันง่ายมากเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันง่ายจริงๆค่ะ เราก็มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ เราก็ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไป น้ำกะทิเราใส่แค่หนึ่งส่วนสามของกล่องนะคะ แล้วส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือใส่หลังจากที่น้ำตาลมะพร้าวกับน้ำตาลแล้วก็น้ำกะทิละลายและคนรวมกันนะคะ ส่วนไฟนั้นเราจะใช้ไฟค่อนข้างอ่อนนะคะ เราจะไม่ให้น้ำกะทิมันเดือดพลุ่งพล่านทันทีนะคะ นี่ส่วนสุดท้ายแล้วพอน้ำตาลมันละลายเข้าด้วยกันกับน้ำกะทิแล้ว เราก็ใส่กะทิส่วนที่เหลือลงไปค่ะ แล้วเราก็คนจนมันได้น้ำที่เคี่ยวและหวานค่ะ ส่วนวันนี้เบียร์ก็ใส่ใบเตยลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าใบเตยทำให้น้ำราดของเราหอมและมีความอร่อย มีความเย้ายวนให้น่ารับประทานมากขึ้นค่ะ และนี่คือวิธีทำทั้งหมดของการทำน้ำราดของเอ่อกล้วยทับนะคะ ซึ่งมันง่ายมากเลย เราก็รอแค่ประมาณ สิบ นาทีในการทำน้ำราดนะคะ รอให้มันเดือดให้มันเอ่อง่วนหน่อย แล้วตั้งให้มันเย็นค่ะ ต่อไปเราก็มาเตรียมทำส่วนของกล้วยกันเลยค่ะ วันนี้เบียร์ใช้กล้วยหอมนะคะ ซึ่งซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปค่ะ เบียร์ก็จะใช้กล้วยอบในหม้ออบไร้น้ำมันนะคะ ซึ่งเราก็จะใช้ไฟที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเป็นเวลา สิบห้า นาทีค่ะ แล้วเราก็รอรอต่อไปค่ะ อันนี้กล้วยน้ำว้าก็ออกมาจากเตาอบซุ้มหม้ออบเอ่อ ไร้น้ำมันแล้วนะจ๊ะ ก็หน้าตาประมาณนี้โหน่าทานมากเลย ใช้เวลาแค่นิดเดียวเองค่ะ ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวจะมา เอ่อ จะมา ทำกล้วยกัน เนื่องจากว่าเบียร์ไม่มีที่ทับกล้วย เราก็มีแบบอีโต้ <laughs> เราก็ใช้อีโต้นั่นแหละ เออ ทำ แล้วก็ทับ ทำเป็นกล้วยทับ นี่เห็นไหม นางก็ออกมา นางก็ออกมาได้สวยมากเลยนะ นี่นี่นี่ให้ดูเลย นี่ โห ควันขึ้นหอมมาก มากถึงมากที่สุด วิธีนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครไม่มีกล้วยน้ำว้า ก็สามารถใช้ กล้วยหอมทำได้นะ เพราะว่าต่างประเทศกล้วยน้ำว้าเนี่ยจะหายากมาก กล้วยน้ำว้ามันจะประมาณว่า แพง ต่างประเทศอะกล้วยน้ำว้ามันก็แพง เดี๋ยวก็จะทับอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราไม่มีที่ทับ กล้วยเราก็ใช้อีโต้นี่แหละทับ เนาะ มันก็ออกมาสวยเหมือนกัน มันก็ออกมาแบนเหมือนกัน อ่า เดี๋ยว ทำไปเรื่อยๆเนาะ ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ นี่ ภูมิภูมิปัญญาชาวบ้านเลยนะ แบบว่า เอามีดอิโต้มาทับกล้วยน้ำว้าเนี่ย เพราะว่า อยู่เมืองนอกมันก็ไม่มีที่ทับกล้วยแล้วแบบว่าเราก็ไม่ได้แบบว่าทำขายเป็นอาชีพไง แล้วอีกอย่างหนึ่ง เอ่อ เราก็ไม่ได้แบบว่า ทำทานกินทุกวัน รู้สึกว่าอยากหรือว่าหิวกล้วยทับวันไหนก็ ทำวันนั้น อืม เกือบเสร็จแล้ว เกือบเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต เอาสัมภาระ <laughs> ออกไปก่อนนะ โอเค นี่เห็นไหม ทับนี่นางได้แบบว่าแบน แบนเหมือนกับเออกล้วยทับเลยอ่ะ เห็นเปล่า น่าทานมาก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  มากแบบลากกอไก่ยาวๆ น่าทานมากเลยค่ะ อันนี้ก็คือน้ำราดที่เราทำไว้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะราดลงไปเนาะ หืม หอมมากถึงมากที่สุด สูตรนี้ท่านได้แต่ใดมา ก็จาก YouTube นั่นเองนั่นแหละ โอเค โห แซ่บอลังการเวอร์ ปักไม้ นี่เลย นี่เลยหน้าตา อันนี้ทำเองกับมือ <laughs> ดีใจมากที่แบบว่าทำได้ หวังว่าคลิปนี้นะคะ ก็ เป็นประโยชน์กับหลายๆท่านเลยนะ ยุคโควิดก็ประดิษฐ์ประดอยเอานะคะ ขอโทษนะคะ วันนี้คือแบบว่าไม่ได้แต่งหน้าเพราะว่าอยู่บ้านเฉยๆ ก็ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้แต่งตัวไม่ได้ใส่ เครื่องประดับต่างๆที่เคยเห็นนะคะ ก็อยู่แบบบ้านๆวันนี้ทำอะไรก็ทำแบบบ้านๆกล้วยทับก็ทำแบบบ้านๆ <laughs> อยากกินอะไรก็ทำอันนั้นกิน ก็หวังว่า คลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ สำหรับวันนี้เบียร์ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ Ciao auf Wiedersehen.